ได้แหละครับ
ซีดานซีดานลงมาช่วยเกมรับครับซีดานเบียดเข้าได้ครับสวย เซดอฟ
เซดอฟ
ไหลมาที่คาเซมิโร่ไหลต่อมาพี่โดยแล้วครับจะแฮตทริกหรือเปล่าครับจังหวะนี้โซโล่แม่งเลยไป
คริสเตียโนโรนัลโด
โซโล่แม่งเลยครับโซโล่ไปเลยครับผม ยังไงครับล็อกมาหนึ่งทีหลบมาได้แล้วเข้าลูกนี้ยิงเอาไปดิครับผม
โรนัลโดครับก็แสดงความมั่นใจให้อีก
โซโล่มายิงครับลูกนี้แฮตทริกเลยครับร้านแอดฟินบริการซื้อขาย ไอ ดี เกม FIFA Online สี่ ROV และ Free Fire สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เอาเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามีงานใหญ่ครับผมเป็นการจัดทีมที่เรียกได้ว่าแทบจะงบเยอะที่สุดแล้วนะครับหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าก็น่าจะเยอะอันดับต้นๆของช่องผมในวันนี้นะครับในงบ สองแสนหนึ่งพัน ล้านครับผมบอกเลยว่าเยอะจริงครับผมถ้าซื้อตอนนี้ก็เอ็มล้วนก็จะประมาณเกือบหมื่นนะครับผมบอกเลยว่ารวยจัดนะครับก็สำหรับทีมที่เจ้าของดีส่งเข้ามาในงบ สองแสนล้านเนี่ยอยากให้จัดให้ก็คือฟูลทีม Real Madrid ครับผมบอกเลยว่าส่งมาถูกคนนะครับผมทีมรักผมเองนะครับก็จะจัดให้เต็มที่ครับผมแล้วก็เขาบอกว่าอยากได้เน้นแบบยิงไกลแล้วก็ทะลุช่องนะครับบอกเลยว่าทำได้โหดแน่นอนครับผมในงบนี้นะก็เดี๋ยวเป็นว่าเราไปดูดีกว่าผมว่าผมจะซื้อตัวไหนก็พีบ้างผมสำหรับสิบเอ็ดตัวจริงนะครับปะ ก็นี่เลยนะครับผมคุณผู้ชมครับสำหรับสิบเอ็ดตัวจริงตัวหลักนะยังไม่รวมตัวสำรองครับผมอันนี้คือผมจะซื้อแค่ตัวหลักก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวตัวสำรองเราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับอันนี้คือตัวหลักที่เรามาเล่นเป็นสิบเอ็ดตัวจริงก่อนนะครับผมนะก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยครับผมกองหน้าที่เราต้องมีครับผมในแพทนี้ครับคาริมเบนเซม่ายี่สิบเอ็ด ที วาย ครับผมผมจะซื้อบวกห้าครับผมตัวนี้ผมก็เพิ่งตีบวกติดใน ไอ ดี หลักไปผมแล้วก็ใช้อยู่ตอนนี้ผมเรียกว่าแบกทีมนะครับผมความเร็วหนึ่งร้อยสิบครับผมมาเร็วมากครับปีนี้ถนัดสองเท้านะครับจบสกอร์หนึ่งร้อยสิบสองครับผมจบสกอร์โคตรคมแล้วก็ยืนตำแหน่งอีกหนึ่งร้อยสิบสองครับผมเรียกว่าหาช่องดีมากครับผมเหมาะกับการมาเล่นสไตล์หาช่องยิงไกลมากๆครับผมเพราะว่ายิงไกลก็ดีเหมือนกันครับผมสำหรับเบนเซม่าปีนี้นะครับก็ไม่มีไม่ได้ผมตัวนี้นะก็จัดบวกห้าเลยแล้วกันครับผมเดี๋ยวผมจะตั้งไว้สักสองเจ็ดแล้วกันนะครับผมสำหรับเบนเซม่านะเขาน่าจะขายอยู่นะครับแล้วก็ต่อมาผมมีเบนเซม่าก็ต้องมีอีกสองตัวผมที่เคยอยู่ในชุดเดียวกันครับผม บี บี ซี นะนั่นก็คือคริสเตียโนโรนัลโดครับผมแล้วก็แกเรตเบลนะครับผมผมก็จะจับมายืนปีกซ้ายกับปีกขวาเลยนะก็คนดูอาจจะสงสัยผมว่าทำไมถึงไม่ใช้เป็นโรนัลโดปี ยี่สิบเอ็ด ที วาย เลยครับผมก็คือหนึ่ง เอฟ พี เยอะครับผมยี่สิบหกเลยครับผมแล้วก็ปี ยี่สิบเอ็ด ที วาย เนี่ยเล่นปีกมันไม่เก่งเข้าปีนี้ครับปีนี้คือเล่นปีก stat หนึ่งร้อยแปดครับผมคล่องตัวเยอะกว่า ที วาย ด้วยนะครับก็เลยเอาเป็นปีนี้ผมเพราะว่าผมจะจับมายืนปีกซ้ายนะครับผมสำหรับโรนัลโดนะส่วนแกเรตเบลก็รู้ๆกันครับผมตัวนี้มันก็เป็นปีที่ top ที่สุดของเขาแล้วครับผมผมก็ใช้บ่อยอยู่เหมือนกันครับตัวนี้เก่งครับผมโกงเลยนะโกงสมกับราคา หมื่นสองพัน เลยครับผมถ้าใครซื้อราคาเต็มก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมบวกห้านะสำหรับแกเรตเบล ปี วี ที อาร์ นะครับก็จัดไปเลยผมโหดแน่นอนผมสองตัวนี้ยิงได้เปิดได้ เลี้ยงได้นะครับโดโรผมก็จะตั้งไว้สักสามแปดศูนย์นะครับผมตั้งไว้ก่อนครับผมเดี๋ยวถ้างบมันเหลือค่อยมาตั้งเพิ่มนะครับแล้วก็เกเรตเบลผมตัวนี้ตั้งสูงสุดไปเลยนะไม่ใช่สูงสุดเดี๋ยวคนขายต่ำสุดเลยครับก็ซื้อ หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ยแหละครับต่อมาตำแหน่ง ซี เอ็ม สองตัวนะครับผมที่ผมเลือกมาใช้คู่กันก็จะเป็นสองคนนี้ครับผมเป็นซีเดดินซีดานนะครับผม เอ็ม ซี บวกห้านะครับผมแล้วก็เซดอฟนะครับคารินเซดอฟนะผม ซี เอ็ม เหมือนกันนะก็เหตุผลที่เลือกไม่เอาไอคอนก็เพราะว่า เอฟ พี มันเยอะแค่นั้นเองครับผมคือไอคอนมันเก่งกว่าอยู่แล้วแหละแต่ว่าด้วยความที่ เอฟ พี มันเยอะไปผมทำให้ทีมมันจะไม่สมดุลนะครับก็เลยเอาเป็นสองตัวนี้นะครับผมสำหรับกองกลางเนาะซีดานนี่เปิดบอลดีมากผมสองเท้าด้วยครับส่วนเซดอฟก็ยิงไกลดีชนได้ครับผมนะจากที่เล่นมาครับผมก็จับไปฮะสำหรับซีเนดีนซีดานนะครับผมหรือว่าผมจะซื้อซีดอฟปีอื่นดีวะเพราะว่า ปีนี้ผมรู้สึกว่าค่าเข้าปะทะเขาน้อยไปเดี๋ยวผมขอดูซีดอฟปี แอล เอส ดิเดี๋ยวขอดูเทียบกับปีฮอตแล้วกันนะ อี พี มันน้อยลงด้วยนะครับ ยืน ซี เอ็ม นะครับผม เข้าปะทะมันก็ต้อง เอ็ม ซี เนาะมันก็ต้อง เอ็ม ซี ครับผม เอ็ม ซี มันดีสุดแล้วนะครับผมนะถึงมันจะค่าเข้าปะทะน้อยแต่ว่าเล่นจริงมันเข้าปะทะดีครับจากที่ลองมาในปีก่อนนะครับผมก็ราคาถูกด้วยครับตัวนี้ สี่พันเก้าร้อยสามสิบ ล้านนะครับผมประหยัด เอฟ พี ลงมาครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตำแหน่งกลางรับครับผมผมเลือกมาเป็นคนนี้ครับเป็นคาเซเมโร่นะครับ เอฟ พี สิบหก นะก็ถ้าใครจะใช้เป็นเคดีล่าก็ได้ครับจริงๆอยากให้ใช้เคดีล่านะแต่ว่า เอฟ พี ผมไม่พอครับผมผมก็เลยเอาเป็นคาเซเมโร่ ยี่สิบ เอ นะครับผมมาใช้เนาะก็ปีนี้ที่เด่นๆเลยก็คือเรื่องของรูปร่างครับผมที่มีรูปร่างหนานะเรียกได้ว่าแตกต่างจากปีก่อนๆอย่างสิ้นเชิงครับผมเพราะว่าหนาขึ้นแบบเห็นได้ชัดนะครับผมจากที่ลองเล่นมานะบวกหกนะครับผมเข้าปะทะดีด้วยความเร็วก็ถือว่าเยอะอยู่นะสำหรับคาเซเมโร่ครับผมไม่ได้แบบช้าจนน่าเกลียดนะครับผมนะเล่นได้ครับตัวนี้ก็จัดไปเลยครับ สามพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับผมก็เดี๋ยวเอาไว้เจ้าของดีเขามีงบก็ไปเพิ่มเป็นบวกเจ็ดได้นะครับส่วนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กสองตัวก็จะเป็นสองคนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นเซกิโอรามอสกับราฟาเอลวาราน พี แอล เอส ทั้งคู่นะก็สำหรับรามอสเนี่ยจะเอาเป็นยี่สิบเอ็ด ที วาย มันก็ เอฟ พี เยอะเกินไปครับอย่างที่บอกนะครับผมก็เลยเอาเป็น แอล เอส นะเป็นปีที่เก่งรองจากยี่สิบเอ็ด ที วาย นะครับผมนะก็เอามายืนเป็นตัวจริงนะครับส่วนวารานนี่ก็จริงๆอยากใช้เป็น บี โอ อี หรือไม่ก็ ยี่สิบ ที เอส ครับแต่ว่า เอฟ พี มันไม่พอจริงๆคุณผู้ชมก็ต้องขออภัยนะครับผมก็เลยเอาเป็นวาราน แอล เอส แล้วกันครับผมตอนแรกตั้งใจจะซื้อเป็นบวกเจ็ดนะครับแต่ว่ามันไม่มีขายอ่ะผมว่าจะตั้งไว้ก่อนนะบวกเจ็ดอันนี้คือผมเอาบวกหกมาโชว์ให้ดูเฉยๆนะเดี๋ยวผมจะตั้งบวกเจ็ดไว้แล้วกันนะครับผมสำหรับวารานนะครับผมก็จัดเลยกันครับรามอสก็บวกห้าก็พอนะครับผม หกพัน ล้านครับตัวนี้ จัดไปครับผมแล้วก็วารานเนี่ยอยากได้บวกเจ็ดไปเลยนะเพื่อความเทพนะครับผมตั้งไว้เผื่อมีคนขายนะครับผู้รักษาประตูกับแบ็คขวาลด เอฟ พี นะผมก็เอามาเป็นดาบาสกับโอดิโอโซล่าแล้วกันนะครับผมนะก็ เอฟ พี มันได้แค่สองตัวนี้ครับก็เลยเป็นต้องสองตัวนี้ครับผมคือนาบาสเนี่ยผมไม่ได้จะซื้อบวกแปดนะคุณผู้ชมครับแต่ว่าถ้างบเหลือเนี่ยผมก็จะซื้อนะถ้าเอาตามที่ผมคิดไว้ตอนนี้นี่คือผมตั้งใจจะซื้อแค่บวกหนึ่งมาตีขึ้นบวกห้าไว้ก่อนนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนครับผมดูงบก่อนว่าซื้อตัวสำรองแล้วมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับอันนี้ตัวจริงแบ็คขวาผมเดี๋ยวตั้งไว้ก่อนครับผมโอดิโอโซล่านะจัดไปส่วนนาบาสนี่เดี๋ยวรอดูก่อนว่าซื้อตัวสำรองแล้วมันจะมีงบพอหรือเปล่านะครับผมนะไปดูตัวสำรองกันนะผมตัวแรกครับ โรนัลโดนะครับผม อาร์ ไนน์ ต้องมีครับก็บวกห้านะครับผม สามหมื่น กว่าล้านนะเก่งอยู่แล้วนะครับผม อาร์ ไนน์ ยิ่งเอามายืนคู่กับเบนเซม่านี่คือโคตรโหดนะครับหาช่องทั้งคู่ครับผมสไตล์เดียวกันครับก็จัดไปครับผม สามหมื่นหกพัน แล้วครับตัวนี้ จัดไปโอ้โหละ สองหมื่นว่ะแล้วก็สำรองอีกตัวหนึ่งครับผมเอเดนอาซานะครับผม ไป เอ็ม ซี นะครับเอามาสำรองโรนัลโดนะตัวนี้ก็มีขายพอดีครับ เก้าพัน เอ็ม ก็ใช้ใน ไอ ดี หลักอยู่ก็เก่งอยู่ครับผมคล่องเร็วปั่นดีเปิดบอลได้นะครับผมประมาณนั้นแต่ว่าเสียคือเรื่องบางแค่นั้นครับแต่ว่ามันก็เก่งครับเอาจริงมันเล่นง่ายครับผมก็จัดไปเลยครับ เก้าพัน ล้านตัวนี้ เรียบร้อยนะครับแล้วก็ต่อมาครับผมกองกลางสองตัวก็เป็นโทนี่โครสครับผมตัวแรกนะตัวนี้ก็ พี เอ็ม ซี แน่นอนครับต้องซื้อ เอ็ม ซี อยู่แล้วนะครับผมเรื่องเปิดเรื่องจ่ายนี่คือโหดแน่นอนนะครับก็จัดไปครับผมจัดไปสูงสุดไปเลยครับไม่มีขายแล้วก็กองกลางอีกตัวหนึ่งผมเป็นเฟเด้บาเบเด้นะตัวนี้ผมก็อยากจะแนะนำครับเพราะว่ามันเก่งเกิน stat อะนะครับผมตัวนี้ หลังจากที่ลองมาคือมันเก่งจริงครับนะว่าจะซื้อบวกหกให้เจ้าของไอดีหน่อยครับมาสำรองนะครับผมตัวนี้ก็จัดเลยแล้วกันครับเล่นเกมรับได้เกมรุกก็ได้นะผมตัวนี้ก็จัดไปครับผมพันกว่าล้านเท่านั้นนะใจจริงอยากได้บวกแปดครับแต่ว่ามันน่าจะเกินงบนะครับ แล้วก็กองหลังสำรองอีกตัวหนึ่งผมเลือกมาเป็นเปเป้นะคุณผู้ชมครับพี่เปเป้ปอประมุขของเรานั่นเองครับผมก็เลือกมาเป็น เอ็ม ซี นะ เอฟ พี น้อยครับผมตัวนี้ก็ตั้งไว้สักสาม สี่ แปดเลยแล้วกันนะครับ เรียบร้อยบอกเลยว่างบเราไม่พอซื้อนาบาสบวกแปดแน่นอนครับเดี๋ยวเอากูตัวมาสำรองด้วยครับกูตัวนี้ก็ได้แค่สำรองครับผมไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่านะ เพราะว่ามัน เอฟ พี เยอะกว่านาบาสนะครับตั้งสองเลยนะครับแต่ว่าก็มีไว้ครับ เผื่อแบบมีโอกาสได้ใช้ครับผมเจ้าของดีซื้อบวกหนึ่งมาตีบวกห้านะครับตัวนี้ จัดไปแล้วก็ที่เหลือก็นาบาสแล้วครับซื้อบวกแปดไม่ได้นะครับ จัดไปครับผมนะก็เรียบร้อยครับผมทั้งตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองครับเดี๋ยวรอให้มีขายเหมือนเดิมครับผมค่อยมาเจอกันที่หน้าจัดทีมนะครับเดี๋ยวงบที่เหลือเนี่ยเอาไปเพิ่มให้นักเตะเราแล้วกันครับตัวนี้ผมจะตั้งไว้สัก สามหมื่นแปดพัน ไว้ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมแล้วก็เบนเซม่า สองหมื่นเก้าพัน ไปเลยแล้วกันครับ โอเคแล้วก็อานายจริงๆก็ควรเพิ่มนะครับเป็น สามหมื่นเจ็ดพัน แล้วกันนะ คุณผู้ชม โอเคตามนี้แล้วก็เพิ่มเฮโดครับพอละเดี๋ยวเหลืองบไปตีบวกด้วยนะครับผมนะตามนี้นะครับ
Six and a half hours later.
โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ได้มาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับนักเตะ สิบเอ็ด ตัวจริงของเราครับผมในฟูลทีม Real Madrid งบ สองแสนล้านนะครับผมบอกเลยว่าโคตรแจ่มนะครับผมโคตรโหดด้วยครับผมแต่ละตัวนะตัวท็อปตัว meta ทั้งนั้นครับผมนะแล้วก็มีเปลี่ยนแปลงนิดนึงครับผมตรงตำแหน่งเซนเตอร์แบ็คครับผมที่ตอนแรกจะใช้เป็นเอ่อวาราน แอล เอส บวกเจ็ดนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าวาราน แอล เอส บวกเจ็ดนี่คือมันไม่มีขายสักทีครับผมแล้วก็ราคาของเขานี่คือขึ้นเรื่อยๆด้วยครับผมนะคนก็ตั้งตัดหน้าเรื่อยๆด้วยมันทำให้แบบมันค่อนข้างจะได้ยากอยู่ครับผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้ สิบเก้า ยู ซี แอล แทนนะครับผมเพราะว่าเห็น สิบเก้า ยู ซี แอล ขายอยู่พอดีผมก็เลยไปถามเจ้าของไอดีนะเขาก็โอเคครับผมผมก็เลยซื้อปีนี้มาแทนนะมันเลยทำให้เราสามารถใช้กูตัวได้ด้วยครับผมสำหรับผู้รักษาประตูผมก็ถือว่าโอเคนะกูตัวนี้ก็เก่งกว่านาบาสอยู่แล้วผมนะในการเล่นจริงนะครับผมแล้วก็มีเตโอเฮอร์นันเดสนะผมเป็นแบ็กซ้ายผมที่ตอนแรกเราไม่ได้ซื้อนะแบ็กซ้ายผมเพราะว่าเขามีอยู่แล้วผมเจ้าของไอดีนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะมาในแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม ผมแผนประจำของ Real Madrid เลยนะครับผมนะแต่ว่านักเตะนี่คือโหดทุกตัวนะครับผมแล้วก็สำรองก็ตามนี้ผมนะได้แทบทุกตัวผมขาดแค่เปเป้ผมที่ยังไม่ได้แล้วก็โอเดโอโซล่าผมที่ตอนนี้ใช้แค่บวกห้าอยู่ครับผมเพราะว่าผมตั้งซื้อไว้อยู่ครับตอนนี้ยังไม่มีขายนะคือถ้าร้อยมันมีขายนี่คือก็น่าจะนานนะครับผมก็เลยเอาไว้ก่อนผมใช้แค่บวกห้าไปก่อนผมแล้วก็มีเปเป้บวกหกตรงนี้นะครับตามนี้นะครับผม ส่วนแท็กติกทีมนักเตะเนี่ยผมใช้ประมาณนี้นะครับผมนะเขาเน้นแบบยิงไกลด้วยใช่ไหมผมเลยปรับการเขาทำได้เพิ่มขึ้นมาเป็นหกสิบเลยนะครับผมนะสำหรับแท็กติกนะครับก็ตามนี้นะครับแล้วก็แท็กติกนักเตะนะครับผมคุณผู้ชมครับก็ปรับประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแผนแท็กติกแล้วก็ตัวนักเตะสุดโหดของเราครับผมฟูลทีม Real Madrid งบ สองแสนล้านนะครับผมนะก็เดี๋ยวเป็นว่าเหมือนเดิมครับผมไปลองเล่นกันดูดีกว่าฮะมาดูกันว่าพอเอาไปเล่นจริงๆในแรงค์นั้นคือมันจะโหดสมกับงบ สองแสนล้านของเราหรือเปล่านะครับผมนะก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูดีกว่าฮะ ไปกันเลยครับผม มาครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับผมมาดูกันว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับทีมนี้มาเริ่มกันเลยครับ เตโอเฮอร์นันเดสครับผม เข้าตรงกลางมาที่คาเซมิโร่ โรนัลโด กลับทางเดิมครับผมสวยหลบมาดีครับ ล็อกมาให้พี่โดแล้วกันครับผมจังหวะนี้หมุนมาครับหลบมาได้
เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับ
ตบตรงกลางอะไรเสาแรกโอ้โหลูกนี้
ได้ลุ้นประตูครับ
โดนสกัดซะก่อนครับ
เห็นได้ว่าผู้จะน่าจะทะลุไปเลยครับ
โอเคซีดอฟยังได้ครับ โอโดโซล่า ไหลมาที่ซีดีนซีดาน หนึ่งมามาที่คริสเตียโนโรนัลโดครับพลิกมาครับสวยจังหวะนี้ หลบมาได้ครับโอ้โห หลบมา เอาเอาได้อยู่แล้วปั่นเลยครับผมลูกนี้เรียบร้อยครับผม ซี อาร์ เซเว่น นะ
ทำได้ครับ
มัน มันเหมือนจะโดนแย่งแต่ไม่โดนนะครับผมทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ <laughs> จริงๆมันโดนแย่งได้เลยนะครับแต่ไม่โดนครับพลังแฝงความโกงหรือเปล่าวะเนี่ย
ทะลุครับไปติดฉลับกองหลังนิดเดียวเท่านั้นครับทำให้บอลนั้นย้อนกลับไป
<laughs> โอเคได้ ขึ้นมาที่คริสเตียโนโรนัลโดครับผมหมุนหมุนแล้วหลบมาครับสวย
โอ้โหดูทักษะของเขาครับ
ดึงไว้ก่อนครับ
มาเลยครับ
หลบไปอีกหนึ่งครับผมโอ้จังหวะนี้เข้าเท้านี้แล้วก็เรียบร้อยครับผมโอ้โห
ทำได้ครับ
ความโกงของ ซี อาร์ เซเว่น ครับคุณผู้ชมครับ โคตรเถื่อนเลย ยิงไกลดีมากครับผม
สามารถทำประตู
นี่ เอ็ม ซี นะยังไม่ยี่สิบเอ็ด ที วาย ครับ เอ็ม ซี บวกห้ายังขนาดนี้ครับผมยี่สิบเอ็ด
การเล่น
ที วาย บวกห้าจะขนาดไหนครับ
แท้จริงครับ
เฮ้ยไม่ได้วะ
อ่าเลี้ยงผ่านตัวประกบไปได้แล้วครับ
ซีดานซีดานลงมาช่วยเกมรับครับซีดานเบียดเข้าได้ครับสวย เซดอฟไหลมาที่คาเซมิโร่ไหลต่อมาพี่โดยแล้วครับจะแฮตทริกหรือเปล่าครับจังหวะนี้โซโล่แม่งเลยไป โซโล่แม่งเลยครับโซโล่ไปเลยครับผม ยังไงครับล็อกมาหนึ่งทีหลบมาได้แล้วเข้าลูกนี้ยิงเอาไปดิครับผม
โรนัลโดครับก็แสดงความมหัศจรรย์ให้เห็นอีกครั้งหนึ่งแล้วครับและนี่เป็นประตูที่สามของเขาแล้ว
โซโล่มายิงครับลูกนี้แฮตทริกเลยครับพี่โดของเราครับผม ไม่ผิดหวังจริงๆว่ะซื้อบวกห้าเอ็มซีมาครับ
นี่ก็เป็นประตูของเรอัลมาดริดครับคริสเตียโนโรนัลโดครับทำประตูที่สวยงามจริงๆครับ
คล่องครับนะเลี้ยงบอลคล่องครับผมพลิกตัวอะไรคล่องมากครับยิงไกลก็โคตรโหดเลย
นั่นแหละครับ โรนัลโดอย่างที่เกมของฝั่งตรงข้ามได้ดีครับ
สวยดักได้ได้ไหมได้อยู่ครับ ขึ้นมาที่เบลครับ เบลโยกเข้ามาจังหวะนี้สวย โอ้เข้าซ้ายแบบยิงไกลเลยพ่อ
ยิงเลยครับ
เข้ามือครับไม่ได้ประตู
ได้ครับมา ต้องพยายาม
มาที่แกเรตเบล
จะตั้งเกมขึ้นมาได้ครับ
ตอกส้นหลบมาครับ หมุนมาครับผมถ้าหากิน
เกรดเบลครับกระชากบอลผ่านตัวประกบไปแล้วครับ
จะไหลต่อให้อา ไนอาไนก็สอดช้าเหลือเกิน <laughs> เสียดายลูกนี้
ครับ
อาไนเหมือนจะวิ่งแต่ไม่วิ่งไงเมื่อกี้นะเดี๋ยวเปลี่ยนเอาเบนเซม่ามาแทนดิอาไนนัดนี้เหมือนเล่นไม่ออกไงไม่รู้ครับแล้วก็เอาอาซาแทนเบลแล้วกันนะส่วนโทนี่โค้ชค่อยลงตาหน้าแล้วกันครับผมเฮ้ยหรือว่าจะเอาลงตานี้วะเอาโทนี่โค้ชลงตานี้แล้วกันครับผมมาแทนเซดอฟหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคไปลุย อาซาอาซาแย่งได้ครับฝากมาที่คาเซมิโร่กันเลย
กาเซมิโร่
ไหลมาที่ซีดินซีดานดึงกลับมาพลิกได้ครับสวย ฝากคาเซโอ้ซีดานซีดานสอดแบบนี้ซีดานโอ้โหหลุดมาแล้วโดนบล็อกครับ
โอกาสลงซองของเขาเลยครับ
ไม่ได้ประตูที่สามเอ้ยที่สี่นี่ครับผม โทนี่โค้ช
ครับหลังจากที่ขับเคี่ยวกันมาอย่างยาวนานตลอดทั้งเกมนะครับ
รอเบนเซม่าวิ่งสอดอยู่เบนเซม่ามันก็พยายามวิ่งตลอดนะแต่ว่ากองหลังเขาก็ประกบดีครับเอาแทงเลยแล้วกันครับจังหวะนี้
โค้งสุดท้ายสำหรับเชียร์น้อยนิดครับ
ทำทางมาครับเบนเซม่า
เราอาจจะเห็นทีมที่
เบนเซม่า
กำลังจะเปลี่ยนรูปแบบในเกมนี้แล้วครับ
ไหลต่ออาซาแล้วกันจังหวะนี้ครับ ตักเข้ามาตรงกลางโทนี่โค้ชโล่งๆเรียบร้อย
มาแล้วครับ
สี่ศูนย์ไปฮะ
ลูกนี้เป็นประตูครับ
อาซายืนขวานี่คือบอกเลยว่าเปิดดีแน่นอนครับผมเท้าขวาครับปีนี้
ว่า เซมิโร่ไปแล้วเข้าไปชิป super sub ครับทำประตูให้กับทีมได้
ที่มาสวยถอยลุ้นไปก่อนลง
โดนอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้
ไม่ใช่ก่อนลงก่อนจบ ไหลครับผมเบนเซม่าหาช่องครับจังหวะนี้หาช่องดี
โดนอยู่ทีมเดียวเลยครับ
หาช่องดีแล้ววิ่งมา
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว
วิ่งมา ยัดเสาแรก
แล้วเขาก็ยิงเลยครับ
ยัดเสาแรกแต่ว่าไปตรงตัวครับ ยังไม่จบเกมด้วยนะมาเปิดบอลจังหวะสุดท้ายครับผม เปิดเข้ามาวาลานขึ้นมงโอ้โหเกือบเข้าครับ
ลูกนี้น่าจะเป็นประตูย้ำชัยชนะโดยเด็ดขาดแล้วนะครับ
ไม่ได้อะไรครับผมน่าจะจบเกมแล้วล่ะนะครับ
ต้องบอกว่า
จบไหม
น่าผิดหวังจริงๆครับพลาดโอกาสทองจากลูกเตะมุม
หมงตะมาเรียบร้อยครับผมตาแรกก็จบไปนะครับผมชนะไปสี่ประตูเลยนะพี่โดแฮตทริกด้วยครับผมแต่ว่า อาร์ ไน เรายังไม่ยิงเลยครับผมกองหน้าเรายังไม่มีสักตัวนะเดี๋ยวไปดูอีกตาหนึ่งแล้วกันครับไป หมาผมมาลุยกันตอนที่สองเลยครับผมนัดนี้ผมตั้งใจจะให้ อาร์ ไน ยิงให้ได้วะโชว์ความโหดเขาหน่อยครับ มาเซียซีเว่น เลี้ยงมา เอาหลบมาได้ครับจังหวะนี้
โอ้โหดูทักษะของเขาครับ
เลี้ยงตัดเข้ากลางดีครับเอาตรงกลางโล่งครับ อาร์ ไน ยิงลูกนี้โอ้โหลูกนี้มันยิงไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ
และลูกนี้ยิงเลยครับ
อาร์ ไน ทำทางดีแล้วครับผมเห็นทะลุช่องโคตรบ่อยเลยครับทีมนี้ เสียดายแบบไม่ได้ฮะเปิดเข้ามา อาร์ ไน เอ้าแล้วคาเซมิโร่พุ่งมายังไงวะน่ะ <laughs> โอ้โหลูกนี้พุ่งมาโหม่งอย่างแรงครับคาเซ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเข้าไปครับลูกนี้
โอ้โหลูกนี้สุดยอดจริงๆครับคุณอดิศร
ผมเล็งอาร์ไนไงประเด็น ซีดานเปิดเข้าหัวคาเซเฉยครับหนึ่งศูนย์ไป
เขามีเวลาที่จะเทคตัวขึ้นว่าเป็น ลูกเตะมุมที่พวกเขาจบสกอร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ
คาเซสวย อาร์ไน อาร์ไน ไหลมาครับผมจังหวะนี้คริสโน่หมุนหลบมาสวยเลย หาช่องยิงให้ได้ครับจังหวะนี้เอาเข้าขวายิงดิโอ้โห
เป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
พี่โดนี่คือแบบถ้าได้ง้างนี่คือต้องใส่สกอร์ได้อะทุกคน แม่งแบบโกงชิบหายครับอยากได้เลย
แต่ของพวกเขา
อยากได้มายืนเป็นบี บี ซี เลยครับผม
ยอดเยี่ยมนะครับพอต่อบอลกันไปมาอยู่
สวยวารันเอ้าวารันเหมือนจะไม่ได้เกือบเสียครับวารัน
กาเซมิโร่
ดึงมา หลบมาครับบังไว้ครับผมสวยตัวใหญ่ฮะโอ้โหแล้วอาร์ไนวิ่งสอดครับดูดิ จังหวะนี้ต้องชิปให้ได้แล้วครับ
จังหวะนี้ยิงเลยครับ
เรียบร้อยครับผมเอาจนได้ฮะ
เดียวก็เรียบร้อยครับ
นะลูกแรกนี่คือชิปไปเข้ามือเขาครับผมลูกนี้ไม่พลาดครับอาร์ไนลูกนี้ก็โล่งๆนะวิ่งหนีกองหลังมาครับ
ยอมรับว่าเกมนี้มีเพียงทีมเดียว
มาครับเซียซีเว่น เอ้า อานายวิ่งอีกแล้วครับผมให้ดีครับกองหลังไม่เข้าแบบนี้
น่าจะได้เลยครับลูกนี้
ชิปอีกลูกหนึ่งไปเรียบๆนิ่มๆเรียบร้อยครับผมอานาย
มาครับอย่างนี้ ไปได้สวยเลยครับ
ชิปสองลูกครับผมประตูเขาก็ขยันออกมาเหลือเกินครับ
เฉียบขาดเลยนะครับ
คือต้องบอกว่าแรงมันไม่ได้สูงมากคุณผู้ชมครับผมก็เลยทำให้มันค่อนข้างจะยิงง่ายครับผมหลุดง่ายนะ
ของเขาอย่าง
ชิปหายแล้วครับโดนทะลุช่องลูกนี้ เชฟเชนโก้ด้วยโอเค โอโดโซล่าแย่งมาได้ดีครับขนาดบวกห้ายังเล่นดีขนาดนี้นะ พี่โดเก็บบอลได้ครับผมก็ตัดมาเลยฮะ พี่โดจะแฮตทริกหรือเปล่าไม่ใช่ดิพี่โดไม่แฮตทริกดิพี่โดยิงลูกเดียวเอง ลงมาทางเดิมครับไปแล้วครับพี่โด เอ้าเอ้าโอ้ผมจะเล่นเยอะทำไมวะเนี่ย <laughs> ไม่ไม่ผ่านเฉยเลยฮะ มาที่ซีดานครับซีดานพาบอลขึ้นมาฝากที่คาเซแล้วชิงกับซีดานครับสวยโอ้เบนเซม่าชี้แล้วครับผมให้เลยครับ
ทำได้เยี่ยมครับเป็นโอกาสของเขาครับ
ปั่นเลยดีครับผมโอ้โหลูกนี้
เซฟได้
วิ่งสอดหาช่องดีแล้วนะเบนเซม่าครับแต่ว่าปั่นไปติดเซฟเฉยเลยฮะ
ลูกนี้โทนี่โครสครับ
เตะมุมครับซีดานก็เปิดเข้ามาเหมือนเดิม เบนเซม่าขึ้นมงเป็นวารานแทนครับผม
ยอดเยี่ยมเลยครับ
โหม่งเข้าโคตรบ่อยครับนัดนี้ วารานก็มาครับบวกแปดของเราครับโชว์ผลงานให้
พิเศษ
คนดูได้เห็นกันครับผม
นะครับก็ถือว่าไม่มีข้อผิดพลาด
ห้าศูนย์ภูสวัสดิ์ เอาชิบหายโอเคได้อยู่ครับวารานดักได้อยู่ครับ โอโดโซล่า เข้ามาตรงกลางมาที่โทนี่โครสครับไหลมาคาเซมิโร่คาเซมิโร่เข้ามาตรงกลางครับซีดานเบนเซม่าวิ่งอีกแล้วครับก็ให้ดีครับผมวิ่งแล้วก็กระชากครับผมเบนเซม่าหาช่องดีมากลูกนี้
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ
ชิปดิฮะ
ลูกนี้ยิงเลยครับ
เบนเซม่าขาดขาดเกินเกินครับหาช่องดี perfect ละแต่ยิงยังขาดขาดเกินเกินครับผม
เป็นผู้ชนะในเกมนี้แล้วครับ
เปิดเข้ามา ขึ้นโมงสวยได้อยู่ครับมาจังหวะสุดท้ายหรือเปล่าจังหวะนี้ดึงมาก่อนครับ
ลูกนี้เขาเล่นได้ฉลาด
คริสเตียโนโรนัลโด ต่อส้นมาหลบมาได้ครับแต่ไม่พ้นเท่าไหร่วะไปละได้อยู่ พี่โดครับเลี้ยงขึ้นมาเบนเซม่าโล่งจัด เบนเซม่าฉีกไปเซนหลบเข้ามา ได้ครับ หลบไปหนึ่งตบคืนพี่โดยิงตรงนี้เรียบร้อยครับผมโอ้โหเบนเซม่าปั้นพี่โดเหมือนชีวิตจริงตอนอยู่มาดริดเลยครับ <laughs> ลูกนี้นะ จบด้วยพี่โดครับผมลูกนี้ขึ้นมาด้วยพี่โดจบด้วยพี่โดฮะ
ได้แล้วนะครับ
หกศูนย์เลยว่ะนัดนี้ครับยิงโคตรเยอะนะครับผม จะจบเกมหรือเปล่าเรียบร้อยครับผมจบเกมไปครับสุดมันเลยครับผมหกศูนย์ครับผมยิงอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะเรียกว่าโคตรโหดครับผมทีมนี้ครับ ก็โอเคนะครับผมคุณผู้ชมครับสำหรับฟูลทีม Real Madrid ของเราครับผมสุดโหดในงบ สองแสนล้านนะต้องบอกเลยว่าเป็นทีมที่เล่นง่ายมากครับผมคุณผู้ชมครับผมคือนักเตะแต่ละตัวนี่คือมันเป็นตัว เมต้า ในตัวอยู่แล้วคุณผู้ชมครับแล้วก็ เอ ไอ มันค่อนข้างดีนะแต่ละตัวครับผมเป็นตัวท็อปของแต่ละปีเลยนะครับผมก็ต้องบอกว่าลุย rank สบายแน่นอนครับผมถึงแม้ว่าผมจะเล่นใน rank ในคลิปนี้เนี่ยมันไม่ได้ rank สูงมากครับแต่ว่าผม confirm เลยว่าถ้าไปเล่น rank ที่มันแบบตั้งแต่ World Class หนึ่งขึ้นไปอ่ะสบายแน่นอนครับผมนะ confirm เลยครับผมผมกล้ารับประกันเลยครับผมถ้าใครอยากจัดตามก็จัดตามได้นะครับผมสำหรับทีมนี้นะข้อเสียผมก็ไม่รู้จะบอกอะไรเหมือนกันนะครับผมคือมันดีอะนะครับผมตามนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็ถ้าใครดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่อง ARG กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับส่วนใครที่อยากให้ผมจัดทีมให้แบบนี้ก็สามารถส่งเข้ามาได้ทางเพจเลยครับผมนะก็ถ้าเป็นทีมใหญ่ก็งบ สองหมื่น เอ็ม ขึ้นไปถ้าเป็นทีมกลางตารางทีมเล็กหรือว่าทีมหัวตารางลีกแบบไม่ได้ดังมากก็ หนึ่งหมื่น เอ็ม ขึ้นไปผมส่งเข้ามากันได้นะครับนะส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับผมนะก็ต้องขอลาไปแล้วนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ